ตำรวจทำผม ตำรวจทำกับผมอย่างนี้ช่วยด้วย ช่วยด้วยตำรวจทำอะไรผมอย่างเงี้ย
ยกขาหน่อย
นะเดี๋ยว นะ ไม่เอา ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ยกขาไว้เออ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตำรวจท่าข้ามสยบหนุ่มคลั่งหลอนยาอาละวาดทุบทำลายข้าวของขู่จะวางเพลิงเผาบ้านเหตุไม่พอใจถูกแม่ว่ากล่าวตักเตือน วันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ท่าข้ามนำกำลังเข้าตรวจสอบเหตุชายคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายข้าวของและขู่จะเผาบ้านตัวเองภายในบ้านเลขที่ สี่เจ็ดหก ถนนสแกงาม ซอย สามสิบห้าทับสอง แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูง สาม ชั้น ด้านล่างเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ ภายในห้องนอนบนชั้นที่ สาม พบนายเหน่งนามสมมุติ อายุ ยี่สิบห้า ปี บุตรชายเจ้าของบ้านอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งกระวนกระวาย ร้องตะโกนโวยวาย ขว้างปาและทุบทำลายข้าวของจนแตกกระจาย และพยายามจุดไฟเผาห้องตัวเอง เจ้าหน้าที่จึงใช้อุปกรณ์ไม้งามเข้าล็อกตัวไม่ให้ขัดขืน ก่อนควบคุมตัวขึ้นรถอปพรเขตบางขุนเทียน นำส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา เพื่อสงบสติอารมณ์ต่อไป โดยนางหวานนามสมมุติแม่ของผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลว่าลูกชายมีประวัติติดยาเสพติดประเภทยาไอซ์และมักจะมีอาการหลอนต้องเข้ารักษาตัวกับแพทย์และไม่สามารถประกอบอาชีพใดๆได้ เนื่องจากเมื่อมีอาการกำเริบมักจะอาละวาดทุบทำลายข้าวของจนเสียหาย ก่อนเกิดเหตุลูกชายได้เสพยาไอซ์จนมีอาการเมาตนจึงเข้าไปตักเตือนและสั่งให้เก็บของในห้องนอนให้เรียบร้อยทำให้ลูกชายไม่พอใจและเริ่มอาละวาดประชดประชันและทุบประตูกระจกจนแตกก่อนจะข่มขู่เผาบ้านตนเห็นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะลุกลามบานปลายจึงต้องเรียกตำรวจมาช่วยควบคุมตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อสงบสติอารมณ์และรักษาเยียวยาต่อไปทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน
ตำรวจทำผม ตำรวจทำกับผมอย่างนี้ช่วยด้วย ช่วยด้วยตำรวจทำอะไรผมอย่างเงี้ย
ยกขาหน่อย
นะเดี๋ยว นะ ไม่เอา ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ยกขาไว้เออ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย